ครับเดี๋ยวมาลอง new กบยางศรพิษของน้าเป็นหนึ่งครับ ว่าจะโดนไหม อะไรเพื่อน
โดน
อืม
โดนเดียว เดียวเดียว
แล้ว
น้องเฟิร์สโดนแล้วครับ เต็มปากเลย
เจ้าบาเจ้าบา สวบตัว
ยกมา
ตุ่ม
กับกบยางศรพิษนะครับ
เอ๊ะ
โชว์เหยื่อด้วย
ดูดูดู
เอายกมา
โอ้ตลาด
เห็นไหม อย่าดูหน้ากล้องด้วย กบยางศรพิษจากค่ายจำนะครับ หน้าเป็นหนึ่ง หมายค่อนข้างรกนะครับตีไปไม่กี่ไม้เมื่อกี้ เพิ่งจะตีไป มันเป็นบึงครับเป็นหมายบึงนะครับตรงนี้ ตีกับน้องเฟิร์สนะครับ โอเคครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับกับกบยางศรพิษ
จากค่ายจำ
สุดยอด จากค่ายจำสุดยอดมากครับ